ก็พี่น้องครับโอ้ยนะครับ ดอกนี้นะครับ อยู่ใต้กกย่างครับพี่น้องนะครับ กกย่างใหญ่พี่น้องโอ้ยนะครับมันออก เห็ดเผิ่งนะพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องนั่นเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อครับนะ กดติดตามผมได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อครับฝากติดตามช่องด้วยครับผมนะครับ นะเก็บเห็ดเผิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไปพี่น้องครับ นี่ กำลังออกครับพี่น้องเนาะ ดอกน้อยๆพี่น้องนะครับดอกบัวใหญ่ดอกนะครับ เห็ดเผิ่งนะครับ ไปครับพี่น้องไป ฝากติดตามไม่ได้ครับพี่น้องเด้อนะครับ ครับเนาะพี่น้องนี่นะ กำลังออกครับพี่น้อง เห็ดเผิ่งนะครับดอกบัวใหญ่ครับพี่น้องดอกน้อยๆครับ โอเคครับพี่น้องเนาะ